กลับมาช่วงนี้พาไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกของทีมฟุตบอลสาวทีมชาติไทย วันนี้เราเจอกับพม่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันมาเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันในนัดแรกของเราด้วยนะครับ ไปดูผลการแข่งขันกันนะครับ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราวันนี้ลงสนามในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีโอกาสขึ้นนำทำประตูของพม่าก่อนนะครับ กระชากเข้ามาและลูกนี้ยิงข้ามคานไปนะครับ ทีมชาติไทยเปิดเกมบุกอย่างหนักเปิดเข้าไปแล้วลูกนี้มงหายขึ้นนำไปก่อนเป็น1-0จากผลงานของอนุสราหมายเจริญนะครับ นาทีที่ 35 ทีมชาติไทยออกนำไปก่อน1-0พม่ากับไทยนี่เป็นฟุตบอลหญิงในระดับเดียวกันนะครับ เจอกันกี่ครั้งก็สูสีด้วยกันทุกครั้ง ครึ่งเวลาแรกเรานำอยู่1-0ครับ หลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ยังเปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่องนะครับ ฟรีคิกลูกนี้ข้าม ยิงหายไปเป็น2-0นะครับจากการทำประตูของคนเดิมครับเออนุสราหมายเจริญปั่นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษเข้าไป2-0และพม่าก็มีโอกาสไล่ตามมาเป็น2-1จากลูกนี้ครับ เป็นผลงานของซันซันมอหลังจากนั้นไม่มีทีมไหนทำประตูกันได้นะครับ เราชนะเมียนมาไป2-1เก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับ หลังจบเกมโค้ช1 หนึ่งและไทยสะทองเวียงก็บอกว่าเกมยังขาดขาดเกินเกินยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นัก ยังต้องกลับไปแก้ไขและปรับปรุงกันต่อครับ
ก็ถือว่าเราทำได้ตามเป้าหมายนะคะจากที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ต้องชื่นชมกับทีมเจ้าภาพด้วยว่าเขาก็ มีความแข็งแกร่งนะคะซึ่งวันนี้เด็กเราก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะก็เลยทำให้เราประสบความสำเร็จวันนี้ค่ะ
นัดต่อไปทีมชาติไทยจะเจอกับจอร์แดน ซึ่งจอร์แดนแพ้มา 2 นัดรวดนะครับ แชมป์ของรายการนี้จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายอีกทีหนึ่งที่ญี่ปุ่น 29 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ส่วนบ้านเราวันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกซึ่ง SCG เมืองทองยูไนเต็ดชนะการท่าเรือไป2-1 ตอนนี้ขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับร่วมกับบุรีรัมย์มี 50 แต้มเท่ากัน แต่ว่าลูกได้เสียดีกว่า 1 ลูก เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อว่าถ้าบุรีรัมย์แข่งแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงจ่าฝูงจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ